น้ำเสร็จแล้วจะมา กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสมถวิลภูมิภักดี หัวหน้าฝ่ายหนึ่ง ส่วนส่งเสริมการถ่ายทอดวัฒนธรรม เช่น มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง กองอำนวยการกลางสำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน สื่อมวลชนแขนงต่างๆ จัดการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทองถ้วยพระราชทานครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2536 โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยทั่วประเทศในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาที่มีความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ทางด้านดนตรีไทย เข้าประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานถ้วยพระรางวัลชนะเลิศ แก่ผู้ชนะเลิศแต่ละเครื่องมือ
ท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการถ่ายทอดวัฒนธรรม ท่านเลขาธิการมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง ท่านผู้แทนธนาคารทหารไทยจำกัด มหาชน ท่านสื่อมวลชน เยาวชนผู้ได้รับรางวัลการประกวดดนตรีไทย ศรทองถ้วยพระราชทานครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2536 และท่านผู้มีเกียรติ ดิฉันมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายดนตรีไทยศรทองประจำพุทธศักราช 2536 ในวันนี้ เป็นที่น่าชื่นชมและมีนิมิตหมายอันดีที่ได้ทราบว่า องค์การทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งหลาย หลายฝ่ายได้เห็นความสำคัญของดนตรีไทยและได้ร่วมมือกันสืบทอดเจตนารมณ์ของกระทรวงศึกษาธิการในอันที่จะส่งเสริมให้เยาวชนของชาติได้ตระหนักในคุณค่าของศิลปะดนตรีไทย เกิดความรัก
นะครับ เราก็มีการแก้ไขรายชื่อวิทยากรบางคนนะสำหรับวิทยากรที่จะเชิญขึ้นมานะครับเราจะมีป้ายชื่อบอกนะก็พี่เลี้ยงนะครับช่วยป้ายชื่อขึ้นมาด้วยนะครับ ท่านแรกเป็นศิลปินแห่งชาติด้านดนตรีไทยประจำปีพุทธศักราช 2536 วันนี้เราได้รับเกียรตินะจากศิลปินแห่งชาติคนใหม่ล่าสุดนะครับ อาจารย์จำเนียรศรีไทยพันธุ์นะมาพบกับน้องๆนะขอเชิญอาจารย์จำเนียรครับ อาวุโสลำดับรองลงมานั้นคือ เป็นอาจารย์จาก คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ช่วยศาสตรารองศาสตราจารย์พินโยสุวรรณคีรีครับขอเชิญอาจารย์พินโยครับ สำหรับชื่อที่เหลือนะครับ ที่เขียนว่าคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นั้น เรายังรอท่านเดินทางมาอยู่นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมาถึงหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามี วิทยากรที่มาเสริมท่านอื่น สำหรับอาจารย์สุนีนั้นก็ติดธุระด่วนเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ดำเนินรายการอภิปรายวันนี้ก็จะเป็นพิธีกรที่หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากทีวีช่อง 9 นะครับ รายการเวทีวาที เป็นนักดนตรีไทย เล่นดนตรีหลายเครื่องมือ เคยประกวดดนตรีของมูลนิธิหลวงประดิษฐไพเราะเช่นกัน ในนามวงกอไผ่ และปัจจุบันก็เป็น นักธุรกิจอิสระนะครับ เป็นพิธีกรตามรายการทีวี แล้วก็ยังเล่นดนตรีไทยรักดนตรีไทยเสมอ คุณปิยนุช สกุลตนาคครับ ในช่วงเวลา ตั้งแต่บัดนี้ไปนะครับ จนถึง 3:15 นะฮะ ก็จะให้เวลาคุณปิยนุชในการดำเนินการอภิปรายแนะนำตัววิทยากรทุกๆท่าน แล้วก็ น้องๆมีข้อสงสัยนะครับ เราจะมีไมโครโฟนให้ตั้งคำถาม หลังจากที่ทุกๆท่านได้อภิปรายเสร็จแล้วครับ ขอเชิญคุณปิยนุชครับ
ขอบพระคุณคุณอนันต์นะคะ พี่นุช ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านซะก่อนนะคะ ที่ได้ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้เพื่อที่จะไปชิงรางวัลเป็นเด็กในอนาคต แล้วก็ ขอเรียนตามตรงเลยนะคะว่ารู้สึกอิจฉาที่เป็นรุ่นที่โชคดีเหลือเกินนะคะ ดังนั้นในวันนี้รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ แล้วก็โดยเฉพาะได้พูดกับนักดนตรี ผู้มีความชำนาญทั้งสิ้นแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่อาจารย์อนันต์ได้แนะนำไปแล้ว ท่านแรกนะคะ ท่านแรก ที่อายุน้อยที่สุดบนเวทีนี้นะคะ คือท่านที่อยู่ข้างๆดิฉันนี้ ท่านอาจารย์จำเนียรศรีไทยพันธุ์นี้นะคะ ท่านเป็น ศิลปินแห่งชาติคนล่าสุด ของประเทศไทยนะคะ ที่บอกว่าอายุน้อยนี้ก็หมายถึงว่าหัวใจยังเด็กนะคะ ถึงแม้ท่านจะดูอายุมากแต่จริงๆแล้วท่านเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง แล้วก็มีความเป็นวัยรุ่นอยู่ในตัวตลอดเวลา สังเกตจากเพลงหลายๆเพลงที่ท่านแต่งนะคะ ยุคหลังๆนี้โอ้โหวัยรุ่นมากนะคะ คริสติน่าอากีล่านี่อายไปเลย ท่านเป็น ชาวจังหวัด นครปฐมนะคะ พื้นเพอยู่ที่หนังนั่งอยู่ทางด้านขวามือทางโน้นนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนนะคะ ท่านสุภาพบุรุษท่านนี้นะคะ ดูหน้าตาคล้ายๆใครคนหนึ่ง เหมือนใครคะ เหมือนใครคะ นามสกุลสุวรรณคีรีอะค่ะ เหมือนท่านรัฐมนตรีอำนวยนะคะ ใครๆก็บอกว่าเป็นฝาแฝด โชคดีนะคะที่ไม่โดนลูกหลงเลยตลอดชีวิตของท่านนะคะ ยังไม่โดน ท่าน ตอนนี้ท่านเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะคะ ด็อกเตอร์ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ ท่าน เป็นอาจารย์อยู่ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ท่านได้รับศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะคะ จาก มหา ที่นวรัตน์ยังไม่มานะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำสุภาพบุรุษซึ่งอยู่ทางด้านขวา ดิฉันเชื่อว่าน้องๆหลายท่านรู้จักท่านดีแล้วนะคะ แต่ความมหัศจรรย์ของท่านนอกเหนือจากที่อาจารย์อนันต์ได้แนะนำไปแล้วนะคะ ท่านนั้นปัจจุบันนะคะเป็นท่านผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ แล้วก็เป็นหลานตาแท้ๆนะคะของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ตอนนี้ถ้าใครดูรูปท่านแล้วมาดูหน้าอาจารย์นี่จะคล้ายกันมากนะคะ ดิฉันดูทีไรขนลุกทุกที นะคะ ท่านเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ค่ะ เป็นคนที่ทำให้ฉันตื่นเต้นมาก เพราะท่านสามารถนำเทคโนโลยีนะ โดยเฉพาะในเรื่องของคอมพิวเตอร์มาช่วยในเรื่องของการสอนดนตรีไทย แล้วก็ทำได้ดีมากนะคะ เคยเอารายการทีวีช่อง 5 มาถ่าย น่าตื่นเต้นมาก นอกเหนือไปกว่านั้น ปัจจุบันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกนะคะ เพราะท่านกำลังทำระบบสอนออนไลน์ค่ะ โดยจะส่งผ่านข่าวสาร ส่งผ่านข้อมูล ส่งผ่านตัวโน้ตนะคะ ส่งผ่านทางแฟกซ์ โดยทางเครื่องโทรศัพท์นะคะ ไปถึงบ้านลูกศิษย์ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากนะคะ เป็นบุคคลที่น่าทึ่งมาก เมื่อก่อนนี้ท่านทำงานอยู่การไฟฟ้านะคะ แล้วก็ลาออกมาเพื่อที่จะทุ่มเท ชีวิต ทั้งหมดให้กับมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากมูลนิธิแล้วท่านก็ยังสอนอีกหลายที่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่มสธ.นี้หรือธนาคารออมสินที่สาธิตจุฬาที่โรงเรียนเรวดีแล้วก็อีกหลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราก็คงมาเริ่ม เรื่องของ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะเรื่องของบทบาทของเยาวชนในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมดนตรีไทย น้องที่นั่งอยู่ในนี้ทุกท่านนะคะล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรบุคคลของประเทศซึ่งแทนที่ขณะนี้น้องจะไป ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ เอาอันไหนดีล่ะคะ เป็นบุญหูนะคะน้องโอ้โหศิลปินแห่งชาติเป่าขลุ่ยให้ฟัง อะไรสักเพลงนะคะ ค่ะ
ไม่เปิดไฟ
<laughs> โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ โอ้ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูค่ะ แล้วก็ คุณครูจำเนียรเมื่อกี้บอกว่าจะเป่านิดเดียวนะคะ นี่นิดเดียวนะคะ เพราะถ้ามากกว่านี้จะประมาณ2ชั่วโมง เดี๋ยวถ้าน้องคนไหนทายว่าเพลงที่คุณครูเป่าเนี่ยว่าทายถูกว่าเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวจะให้หอมแก้มทีหนึ่ง อ้าวทายสิคะเพลงอะไร เพลงอะไรคะ
หอมแก้มครูจำเนียร
เพลงอะไรคะ เป่าขลุ่ยก็ยังไม่ได้ ฝากอะไรถึงน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่า นับต่อไปนี้เขาจะทำอะไรกับดนตรีไทยดี
ขอให้พยายาม แล้วก็ให้รักดนตรีไทยให้มาก
ค่ะ
ให้ได้ชื่อว่ามีส่วนร่วมรักษาเอกลักษณ์ ของชาติไทย
ค่ะ
เพราะดนตรีไทยคือเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย อย่าเมิน อย่าเฉย
เชิญ
หมายความว่า เห็นดนตรีไทยแล้วก็บางคนนะบางหมู่บางกลุ่มผมเคยเห็นมา
ค่ะ
ก็เดินเดินดูเราลงเดินมาเดินมาแต่ไม่สนใจเลยมอง ก็เลยไม่สนใจ ผมเลยต้องคิดขึ้นนะคิดว่าทำไงถึงจะให้พวกนี้เดินเลยหมู่ไป
ค่ะ นี้ก็ยังอยู่ นะคะ ช่วยกันสืบสานมรดกแผ่นดินแล้วต้องเอาใจใส่ยืนหยัดในการเล่นด้วยใช้อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะหนึ่ง
ฉันทะ
ฉันทะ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 ตะตะไม่ใช่
อุตสาหะ อุตสาหะ
ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะคะ
พาหนะ
อ้าวมีน้องๆคนไหนมาจากภาคเหนือยกมือ ไม่มี มีไหมคะ หนึ่งคนนะคะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่ง ประเภทสมายสยามเมืองยิ้มเจอใครก็ยิ้มให้ก่อนนะคะประเภทที่สองสมายแล้วมักจะ silent มักจะเงียบ พอ silent และ S ที่สามตามมาก็คือ sleep หลับนะดังนั้นหลังจากดื่มน้ำปัสสาวะเรียบร้อยแล้วก็ไม่ควรจะหลับ เพราะว่าหัวข้อต่อไปน่าตื่นเต้นมากจริงๆนะคะ
หัวข้อที่จะพูดในช่วงนี้นะครับ ก็อยากให้นักเรียนสำรวมใจสำรวมสมองความคิด ไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าใบ้ไว้ว่า สาระที่จะพูดในชั่วโมงนี้ต่อไปนี้เนี่ย นักเรียนอาจจะถูกถามใน กิจกรรมอื่นๆวันหลังๆจากนี้นะครับ ถ้าใครตอบได้ก็มีรางวัล ฉะนั้นถ้านักเรียนฟังแล้วผ่านไป โดยไม่ได้จดจำหรือ จำไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการที่เสียโอกาส ฉะนั้นฟังไว้อาจจะถูก ถามได้ว่าเรื่องราวในชั่วโมงนี้เวลานี้เนี่ย สาระสำคัญนั้น อย่าลืมว่าเราเข้าค่ายเนี่ยเรานอกจากบันเทิงแล้วนะครับเราก็จะมีความรู้เชิงวิชาการแล้วก็สิ่งที่ควรรู้ด้วย ทุกคนได้เข้ามาในรอบเรียกว่าเป็นท็อป 10 เนี่ยนะครับ ทุกคนรู้จักชื่อรางประกวดดนตรีไทยศรทอง ชื่อของครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปบรรเลงก็คือที่มาของทั้งหมดนี้ นะท่านมีนามเดิมว่าสอน นามสกุลศิลปบรรเลง เราได้รางวัลของท่าน แล้วเราจะไม่รู้จักท่านเลยหรือ ว่าท่านเป็น คนอย่างไร มีประวัติเป็นอย่างไรครับแรกนะครับ คงต้องขออภัยที่จริงเรามีเสียงประกอบนะฮะเป็นเพลงประกอบแต่ว่าเนื่องจาก เรา ยังขาดไม่จินตนาการไม่ออกเกี่ยวกับพื้นที่แห่งนี้ใช่ไหมไม่งั้นเราจะมีเพลงประกอบแต่ว่าอันนี้ก็ให้ฟังประกอบเพราะชุดนี้เราเคยบรรยายหลายครั้งแล้วนะครับ ภาพนี้เป็นภาพ ตรา สัญลักษณ์ของมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปบรรเลง ซึ่งเป็นรูปตัวสคนะครับแล้วมีลูกศรสีทองก็คือมีความหมายถึงชื่อของผู้หลวงประดิษฐ์เป็น สัญลักษณ์ที่ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ในสมัยก่อนนู้นเลยต้อง วงดนตรีศรทองศรทองก็ เกิดที่ ลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับรายละเอียดประวัติที่ผมจะพูดย่อๆเพราะว่าเรามีกิจกรรมอื่นรอนะนักเรียนไปอ่านเติมได้ทีหลังนะครับ ท่านเป็นบุตรชายดนตรีมีวงดนตรี มีวง ละครอยู่ที่สมุทรสงคราม มี <coughs> สวนมะพร้าวนะฮะทำอาชีพหลายอย่างของคุณพ่อปกตินั้นในสมัยก่อนเวลานักดนตรีเนี่ยบ้านครูศิลป์นี่จะเป็นบ้านนักดนตรีใช่ไหมครับลูกศิษย์ลูกหาจากจังหวัดใกล้เคียงก็จะ